ราชบุรีแถลงข่าวการจัดงานมหัศจรรย์ลอยกระทงราชบุรีประเพณีแปดชาติพันธุ์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาของวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ ที่ห้องประชุมตลาดศรีเมืองอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี นายชวนชื่นบุญญานุศาสตร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี พร้อมด้วยนายณพินทร์ศรีสันพาง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ระบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย นางสมนันท์เหล่าวณิชวิสิทธิ์ นายกเทศมนตรีเมืองราชบุรี นายวันชัยธีระสัตยกุล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี และประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดราชบุรี พลตรีสุเทพปริยเอกสุด เสนาธิการกรมการทหารช่าง และพลตำรวจตรีนิพนธ์ผู้พันศรี ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรี ได้ร่วมกันแถลงข่าวการจัดงานมหัศจรรย์ลอยกระทงราชบุรี ประเพณีแปดชาติพันธุ์ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน พร้อมใจกันจัดขึ้น ระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้ ณ ลำน้ำแม่กลอง บริเวณริมเขื่อนรัฐประชาพัฒนาอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี เพื่อเป็นการอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของท้องถิ่นและของชาติให้ถาวรสืบไป ตลอดจนเป็นการเสริมสร้างความสามัคคีของข้าราชการพนักงาน พ่อค้าประชาชนในจังหวัดราชบุรี และพื้นที่ใกล้เคียง สำหรับกิจกรรมในงานประกอบด้วย การแข่งขันเรือยาวประเพณี ขบวนแห่กระทงแปดชาติพันธุ์ การแสดงและจำหน่ายอาหารแปดชาติพันธุ์ การประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่ง การประกวดกระทงดอกไม้สด การประกวดนางนพมาศ การประกวดหนูน้อยนพมาศ การแสดงของนักเรียน และชมความยิ่งใหญ่อลังการของการแสดงแสงสีเสียงสื่อผสม เรื่องราชบุรีโรดเรือง เมืองแห่งพระราชา และการแห่เรือเฉลิมพระเกียรติ พร้อมด้วยการลอยกระทงสายตลอดทั้งสามคืน การจัดงานในครั้งนี้นะคะจะทำให้ผู้ประกอบการโรงแรม ร้านอาหาร และธุรกิจด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดราชบุรี มีรายได้เพิ่มมากขึ้น รวมถึงเป็นการประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยว ขนบธรรมเนียมประเพณีแปดชาติพันธุ์ของจังหวัดราชบุรี ให้เป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยว ทั้งนี้นะคะจังหวัดราชบุรีมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจให้กับนักท่องเที่ยวที่จะมาเยี่ยมชม ทั้งสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่อำเภอสวนผึ้ง ตลาดน้ำอำเภอดำเนินสะดวก ถ้ำจอมพล อำเภอจอมบึง ชมหนังใหญ่และศึกษาประวัติศาสตร์ที่วัดขนอน และชมค้างคาวที่บินออกหากินนับร้อยล้านตัว ได้ที่วัดเขาช่องพลานอำเภอโพธารามเป็นต้น
ตัวอย่างของการเล่น หนังใหญ่ ด้านการท่องเที่ยวที่สำคัญประการที่สาม ที่มี ประวัติความเป็นมา แตกต่างกันไทยมอญไทยลาวเวียงแล้วก็ไทยยวน
นะครับ ในปีนี้ซึ่ง คงไม่มีคงไม่เคยมีงานที่ยิ่งใหญ่เรื่องนี้มาก่อน ยาวนานนะครับ เราพบแม้กระทั่งหลังเก่า จนมาถึงยุคของอาณาจักรสุโขทัยบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์เมื่อทรงใช้พระวิชาสามารถ